ยังนี่การตรวจสอบ
อ้าว
ช่วยเหลือ
อ้ายเบาบ่เศร้าเนาะ
ความปลอดภัย
บ่เฒ่าเฒ่าบ่เป็นเนาะ
บ่ เอาเอาเฮากดไหนบ่นี่ข้อมูลบ่
เอา ไปที่หู
ปิดบ่
ปิดก่อน <coughs> ฮอดไซแล้วนะอยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ที่ <laughs> นะครับมื้อนี้แอดเดินทางกลับจากเอ่อภูสิงห์นะครับ ก็เลยได้เอ่อมาเงื่อนอาจารย์ลำเนาะนะครับ ก็มาตามเลขเสือกนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว อาจารย์ลำอาจารย์ลำลี
โอ้นี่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 
ลักไปเอาผู้เดียว อยู่ทางอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะอืมปรากฏว่าเลขเพิ่นเข้าเอ่อเพิ่นได้ได้หยังก็เก้าสองหกอืม
เห็นไหมเนี่ยเห็นอะไรไหม
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
เออได้เก้าหกสอง
อ่าเก้าหกสอง
เลขออกเก้าสอง
เลขออกเก้าสองถ้าตัดเลนก็ถืออยู่
แม่น
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
นะครับเออนะครับมื้อนี้ก็พามาตามนะครับ เป็นงวดที่สองนะครับท่านผู้ชมเป็นงวดที่สองนะครับ
เพิ่น เพิ่นจะให้แค่สองงวดนี่เพิ่นว่า
หืมเพิ่นมาว่าบ่
แม่น
อ่าเป็น
ทีมงานเพิ่นมารอแล้ว
คนที่ผูกคอตายนี่ เป็นแม่ยิ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นแม่ยิ่งนะครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ อืมบ่ต้องถามนะครับ ว่าเป็นหยังเอ่อแอดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็น <laughs> แอดก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นจะผูกคอตายเพิ่นก็มีปัญหาชีวิตเพิ่นน่ะเนาะเอ่อบ่ว่าแต่ตาเฮาเจ้าก้อยนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นการเอ่อหาทางออกให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่
เป็นสิ่งที่ดี
ดีเนาะนะครับอย่าอย่า
อย่าไปผูกคอตายก็พ่อ
เอ อไปทำลายเจ้าของ
แม่น
เนาะนะครับ แต่ว่าเพิ่นอาจสิหาทางออกบ่ได้อีหลีนั่นแหละเอออันนี้ก็เฮาก็บ่ว่ากันเนาะเออกว่า
เอาบอกที่ไลฟ์แล้วใช่ไหมครับ
กว่าที่จะเกิดมาเป็นคนใดท่านผู้ชมเอ
ไลฟ์แล้วอ๋อ้
ยนะครับ มันยาก
มันยาก
นะครับยากยากแฮงนะครับตามที่ใหญ่มากขนาดนี้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนี่ก็อยากใหญ่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็โอ้ยกูใหญ่เร็วสิว่าเด้คือคนสุรินทร์ทีวีพุ่นน่ะเออเพิ่นว่าโอ้เสียดายว่าถ้าเกิดซ่ากว่านี้จักหน่อยหนึงนี่โอ้ยคักอยู่ดอก
โอ้ย
<laughs>
ผู้สาวกลุ่ม
อะ
เกิดสากลุ่มนี่ผู้สาวกลุ่ม
ผู้สาวกลุ่ม
อย่างกับผูกคอตายนำแหล้ว
<laughs> ก็มาตามนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่แอดนำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
กาแฟมาเราก็เลยถามไปว่าเอารถไฟน้องน้อง
นะครับแอดกับบ่ฮู้ได้ว่ามันเลขมันสิออกตัวใดเงินเป็นของพี่น้องเด้ออืมที่ใส่ที่จ่ายที่ซื้อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับพิจารณาให้ดีนะครับซื้อโตที่เจ้าของมักหั่นแหละอืมถูกหรือบ่ถูกมันก็บ่ค่อยเสียใจ
แน่น
เออถ้าไปซื้อว่าอาจารย์นั่นดัง อาจารย์นี่ดังนี่ก็ถ้าบ่ถูกมายากอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับอืมก็เว้าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะนะครับ ตอนนี้
เพิ่นเพิ่นขาด
สวัสดีครับผม คุณพระนมเอออย่างเนี่ยโอ้ตัวหนังสือหน่อย
อาจารย์ว่าเขาแน่นอนครับพี่น้องบอกบอกว่าฝันดี
แม่นบ่ ฝันดีบ่
แม่น
อ๋อก่อนสิเอาเลขนี่เอ่ออาจารย์ฝันดีเนาะนะครับอืมแม่นบ่โอ้ขอให้มาให้ดีเด้ออาจารย์เลย เอฟ ซี ก็ถ่าอยู่เด้ เอฟ ซี ก็จอบอยู่หมองใดมันแม่นหมองใดที่เอ่อเคยให้โชคให้ลาภนะครับอืมก็
โชคให้ใช้เยาวราช
ฮะ
เยาวราช
เยาวราชบ่
ห้ามว่าลาบ
ให้โชคให้ชัย
ให้โชคให้ชัยโอ
อ๋อห้ามว่าลาบ
เออ้อย่ามา
ขอไป
มันจะเป็นก้อย
ลาบ
เออมันสิเป็นก้อย
กาจะพาไปร้านร้านขาย
อืม เข้ามาแล้วครับ อย่าลืม
ขอโชคขอชัยเนาะ
ให้กำลังใจผมพ่อใหญ่ที่ในเด้อท่านผู้ชมเลยนะครับอืมเดินทางมานี้เอ่อจากตะเข็บชายแดนลงมาทางบ้านเจ้าของนี่แหละเอออืมแอดกับอาจารย์ลำนี่ก็อยู่บ่ห่างกันนะครับ
เออ
อยู่ประมาณจักสองโลนี่แหละบ้านผมกับบ้านอาจารย์เพิ่นเนาะนะครับ มาเบิ่งนะครับว่างวดวันที่หนึ่งกรกรกฎาคม <laughs> จากสิอื่นยังไงดอกเอ่ออาจารย์เพิ่นขอกับเอ่อคนที่ผูกคอตายนะครับเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะเออนี่นี่เป็นเสือกนะครับท่านผู้ชมนี่เสือกที่เพิ่นใส่ผูกคอตายเนาะโอ้มันมันบ่หลุดเลยครับ มันบ่ขาดนะครับ เสือก <laughs> เออนะครับ อืม
เสือกมัดเฟื่องมาธรรมดาเลยครับ
เสือกมัดเฟืองนะครับท่านผู้ชมโอ้มันคักเด้เนี่ยอย่าไปหาเฮ็ดเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยอืม บ้านกรวด
บ้านกรวดบ้าน
อำเภอระหารทราย บ้านแอดเองแถบนั้นรู้จักทุกอำเภอครับ
อืม อายุสี่สิบเอ็ด ปีนะครับท่านผู้ชมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนาะนะครับอืม
ครับ
นี่บ่เอาไปติดหรือยังน่ะ
ย่างแล้ว
เอาไปติดก่อน
เลยครับไปเลยผมเป็นยังครับ
เดี๋ยวเรามานั่ง
เดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งเว้าเจ้าผู้เว้ารถ
อืม
ผมบ่ค่อยเว้าดอก
เออเออบ่สิเอาคาถาเพื่อสิได้เอาไปใส่แน่ติดสูงๆก็ได้เจ้าเออเออเออสั่นอืมเอาสามตัวตรงๆเด้อเป็นว่า
ไว้กลางบ่เอากลางคืนคือ
เข้ามา
สาธุนะครับขอให้มันมานสามตัว
เขาดอก
ก็
ตรงๆให้สมพรปาก
ไปที่มาของเลขเชือกก็
อ่าสมความมุ่งมา่ปรารถนาของ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเนาะเออบ่ต้องเป็นห่วงแอดดอกครับบ่ค่อยมีเงินซื้อดอกแอดก็เลย
ไม้ ของอาจารย์ที่ตัวเลขสำหรับแนวทาง
หาซื้อๆ
หาซื้อบ่
โอ้ถ้าซื้อนี่เงิน
ที่
สามถุงปุ๋ยก็บ่พอครับท่านผู้ชม
เลขเชือกนี่
อืม
เข้ามาสองงวดติดๆเนาะ
ตอนนี้งวดที่สอง
งวดที่สอง
แม่นงวดแรกเก้าสอง
งวดแรกก็เก้าสอง
ครับ
ท่านที่ยังไม่ทราบนะครับก็เอาแบบเงียบๆนะครับงวดเมื่อกี้เข้าสองตัว
ครับ
นะครับอ่ากับอะไรนะศูนย์หก นะครับ แต่งวดนี้ลองมาดูแล้วกันนะครับ งวดนี้ก็เข้าคือเก่าอาจารย์จะเป็นคนพูดที่น้อยนะครับไม่น้อยไม่เท่าไหร่นะ
เออจังนับ
มื้อนี้อาจารย์สิใส่สูตรนะครับท่านผู้ชมเลขหลอดผ่าเนาะนะครับ
เล่นเชื่อมันเว้ย อู้ได้หาร้อยเลยเว้ย
หือ
เจ้าได้หาร้อยเหรอโอ้ข่อยยังบ่ทันได้พอสามสิบอยู่
สามสิบหก
ได้พวกเราบ่โอ้ย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดก็
เชือก คอ
งวดนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย
ครับผมเดี๋ยวบอกให้นำแน่
สิสิหาแต่คลิป
สิไปเอาไม้ก่อน
เอากระดาษมานำเด้อ
กระดาษผมบ่มีเลย
รถมาที่
อ่ะนี่เด้อเอา
เออเบิ่งเบิ่งในรถผม
อยู่หม้องใด
อยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังนั่น ละเบาะละเบาะหลัง
งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ ใครที่ติดตามก็ดูได้ครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
มื้อนี้ก็ใส่บาที่เด้อเป็นคนเว้าพี่น้อง
เพื่อจะเอาไปประกบคู่หรือไปจำสำหรับแนวทาง
แม่นบ่
เออบาที่เว้าผู้เดียว
กับอาจารย์ทั้งสองท่าน
สิเว้าหยังอาจารย์มันเฮ็ดพิธีต่าง
ท่านนะครับ ก็ถ้าบางท่านคนเข้ามาใหม่ๆบางท่านก็ไม่เข้าใจนะ
ภาพเสียงแอดเป็นจังไดเนาะนะครับท่านผู้ชม
ว่า เลขเชือกคืออะไรแต่ถ้าสายตัวเลขจริงๆก็น่าจะรู้ แล้วก็ต้นฉบับต้นตำรับก็คือท่านเบาที
เลขเชือก
นะครับอ้อพ่อใหญ่ทีนะครับที่ท่านได้
แม่นบ่ อ่า
ได้ทำศาสตร์นี้กับอาจารย์ล้ำ
อืม
นะครับที่ ท่านนำเข้ามาทำศาสตร์นะชมกันสดๆครับอย่าลืมกดไลค์กด
เฮาคือ ซื้อหน้าอาจารย์
นะ กดไลค์กดแชร์นะครับไว้ดู
นี่แล้วมันจังสิแม่นเนาะ
ว่า นะครับ เพื่อจะเป็นแนวทาง ได้หรือเปล่านั้นก็รอติดตามชมครับ
โอ้หกร้อยเลยบ่ พันแล้ว พันแล้ว ดีขึ้นหกร้อยหนอพัน
เพชรเพชร
อาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
จะให้อย่างเดียวเลย
หืม
นับเลยให้อย่างเดียวเลย
เพิ่นสิให้เราบ่
ให้อย่างเดียว
ร้องไห้
เพิ่นเป็นหยังเพิ่น
ร้องไห้
ห้องไห้
ยังไห้ครับอาจารย์
เพิ่นจะได้จังห้องไห้เนาะอาจารย์
หัวแห้ง
เครียดให้ผัวแห้ง
เครียดให้ผัว
อยากได้หยังก็ถามเพิ่นไปติล่ะ เอฟ ซี
มันเครียดว่าท่านเศร้าอยู่บ่เครียดให้ผัวนั่น
เอาเงินไปเรียนเบิดเนาะ
อ๋อ
ผัวเงินไปเล่นเบิด
เดี๋ยวให้ไปเรียนไฟเบิด
เอาเงินไปเล่นบั้งไฟเมิด
เอ้า โอ้
เครียดจังคักเลย
สี่สิบเอ็ดปีนะครับ
อายุสี่
สี่สิบเอ็ดปีครับผม
สิบเอ็ดปีนะครับ แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่ครับ
เป็นผู้หญิงนะครับ สี่สิบเอ็ด ปีเนาะ
ถามถามถามไปดูเป็นยังไง
เพิ่นอยู่จังไดเนาะช่วงนี้เนาะครับเนาะอาจารย์
วนเวียนอยู่แถวนี้ครับไปก็ไม่
เพิ่นโอ้วนเวียนอยู่
เวียนมาอะไรไปใส่ครับ
บ่เพิ่นบ่อยากไปเกิดไปหยังตัว
ไปทำบุญไปหาเพิ่น ไปทำบุญไปหาเพิ่นเอาเลขเอาเบอร์เพิ่น
อืมถ้ามีโชคมีอะไรเราก็จะร่วมทำบุญนะครับ
อ๋อให้ทำบุญ
กับอาจารย์เพื่อจะส่งสวดวิญญาณให้ไปอยู่ภพภูมิที่ดี
สวัสดีคุณออโต้ มาแล้วครับคุณผู้ชม
นะครับ หลังจากเราจะได้โชคลาภแล้ว
ตอนนี้บอกว่าเครียดให้ผัวหลาย
เขียนให้ผัว
สั่นมากเลยครับท่านผู้ชมสั่นให้
ผู้เพิ่นสั่นล่ะ สั่นสั่นคักเลยครับ
ปกติจะไม่ค่อยเห็นขนาดนี้นะบ่าวสิงคานไปอยู่ข้างหลัง
เป็นจั่งใดบ่อยู่
นั่งหลังขึ้นหลังผมเนี่ย
ลม
อืมข้างหลังข้างหลัง
เพราะอาจารย์อาจารย์นับต่อเลยอาจารย์เดี๋ยวมีคนอาจารย์ไม่ต้องลุก
ต้องห้องตอนเป็นแห้ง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 
เอาเอา เอา บาวเสียงข้านเอาจะได้ข้านไว้จะขึ้นเตาเถอะ
ค่อยนับครับเพราะว่าของแบบนี้นะ
ตบรูปหลังเพิ่นสามเทือตบสามเทือ
ตบสามเทื่อ ก็
หนาว
ตามผู้ชมคลิปที่กดแชร์ให้มีโชคมีลาภเด้อ
อย่าน้ำไปเนี่ย อย่าน้ำมันข้อแห้งอย่าน้ำ
มีตัวเลขนำเด้อ
คอแห้ง คอแห้งแห้งหยาดน้ำเพิ่นแหน่หยาดน้ำเพิ่นแหน่หยาดน้ำหยาดน้ำ
ปวดน้ำไปจ้า
กวดน้ำให้เพิ่นแหน่โอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ้มาแรงครับท่านผู้ชมมาแรง
เขาแห้งแต่คนนี้
นะครับ
ไม่ครั้งแรกน้ำเนาะ
มีลาภคนละสามตัว
ครั้งครั้งที่สอง
คนละแชร์เด้
อันนี้ครั้งที่สองแล้วบ่
อ อืม
อืม
เพื่อรอดูตัวเลขเนาะ
เป็นเป็นผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมแต่เข้าแรงนะครับ
รอชมพร้อมๆกัน
สวัสดีครับคุณ วาสนาโอ้โห
โอ้
แต่ท่านไปเศร้า
โอ้โอ้
โอ้
อืม
โอ้คือมาแห้งแท้
แห้งขักอาจารย์ ได้
ได้หนึ่งร้อยสามเก้า
ปวดหัว
นะ
นับหนึ่งได้หนึ่งร้อยสามเก้า
นับได้เท่าไหร่ครับ
นับ หนึ่งสามเก้า
นักหัวนักหัว
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
นักหัวเพิ่นว่า
ได้หนึ่งร้อยสามเก้า
เลขนับนะครับท่านผู้ชมเลขนับนี่
ว่าจะเอาไปอยู่กว่าสิ
เลขนับหนึ่งสามเก้า
นะ
มาชมครับพี่น้อง
เอาไปอยู่ตัวนี้ละ
มาชมสดๆขอให้สามตัวตรงๆจะได้เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะครับเนาะกับอาจารย์หลัก
โอ้มาแรงครับท่านผู้ชมมาแรงแล้ว
ได้ไหนล่ะคิดว่าบ่ได้
เขาแห้งเลยบ่
อืมอืมอืมเป็นอย่างล่ะ
เอ้ยตายกูนั่น เป็นยังอีระบาด
ไป
ไฟโอ้ยตกใจหมด
เอ้ ยเนาะ
ว่าได้ผีหลอกอ่ะนะครับท่านผู้ชมมาดูตัวเลขเนาะนับเลขนับได้หนึ่งสามเก้านะครับท่านผู้ชม
อ่ะตัวเลข ตัวเลขเริ่มนับออกมา
อ้าวบ่ออกนะครับท่านผู้ชมสองแล้วไม่ออกเนาะ
อาจารย์
บ่มีอ้าวตอนนั้นบ่ออกเด้ออ้าวออกแล้วครับท่านผู้ชมออกมาแล้วตัวหนึ่ง
สองตัวก้อนบ่ครับ
ไม่ไม่ไม่ออกตัวเดียว
ออกตัวเดียวคือออกฝั่งนี้
ปากเอ่อออกออกออกตัวนี้นะครับ งงๆอยู่เป็นอย่างเหล็กมันจึงออกได้นี่แหละครับท่านผู้ชม เอ้าสองแล้วครับ อืมสองแล้วนะครับ เบิ่งที่ออกหลายปันไดครับ เอ้าสามแล้วห่วยอย่าออกหลายหลายๆเด้อ
ครับ
ออกแห้งแท้
สองตัวไม่มีครับท่านผู้ชมบ่ออกเนาะออกมาสามตัวแล้ว
บ่ออก
บ่ออกนะครับ ได้เลขสามตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม
สามตัว บ่งวดนี้
ขอสามตัวครับ
สงสัยสิให้สามตัวมั้งเนี่ย
ให้สามตัวเออไม่ออกครับท่านผู้ชม
สองตัวพอดี
เหลืออยู่สองตัว
เหลืออยู่สอง
สองตัวบ่
ขอให้เป็นเหล็กราง เอาแล้วขอให้เป็นเหล็กรางสองตัว
ไม่ใช่ให้เลขวิ่งเที่ยง
อ่าตัวนี้ก็ขอให้มีอีกเด้อก
ำไรเกินกัน
บ่
บ่มีได้เลขสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมเอาแล้ว
ให้เพิ่นให้เลขวิ่งไปตัวหนึ่งครับ
เอาเอา
ตัวแรกตัวแรกเป็น
ตัวแรกเป็นเลขหยังเนาะ
ผมเตรียมมาเลยครับขอบคุณครับ
ตัวแรกเป็นเก้า
เลขเก้าเลขเก้า
ครับผมเก้าครับ
เก้าแล้วนี่นี่เก้าเด้อนี่
หนึ่งครับ
เก้าหนึ่งครับ
อ้าว
เก้า
เก้าหนึ่ง
สามครับ
สาม
โอ้
โอ้โห
โอ้ ของแท้
ฮะเป็นหยัง
สาม
เก้าหนึ่งสาม
ตรงกับเลขนับ นับในหนึ่งสามเก้า
เลขนับพอดีเลย
เอาตัวที่สี่ครับท่านผู้ชมตกใจหมด
เก้าหนึ่งสาม
พิมพ์เก้าหนึ่งสามครับผม
แปดครับ
แปด
แปด
อืม
เลขแปดนี่เป็นเลขหยังเลขวิ่งบ่ครับ
ว่าคือให้ซ้ำนี่
คือให้ซ้ำนี่
อืม
เก้าหนึ่งสามแล้วก็เอาแปดไว้ข้างล่างบ่คือจังใด
อย่างนั้นแหละให้เขาจับเอาเอง
ฮะ
ตัดเอาเอง
ตัดเอา
เพราะว่าเขาให้มาสี่ตัวเนาะ
ให้สี่ตัว
อืม
เก้าหนึ่งสามแปดนะครับ
เก้าหนึ่งสามแปด
อืม
คนคิงลุกเลย
แต่สามสามตัวแรกคือ
ผมนับ
เก้า
ได้ร้อย
หนึ่งสาม
สามกับสาม
สามตัวแรกนะครับ
ร้อย
พิมพ์มาหน่อยครับผม
เอ่อเก้าสิบสาม
เก้าหนึ่งสามเนาะขอบคุณละ
อัศจรรย์ใจอยู่นะครับท่านผู้ชม
นโมก็หนึ่งสามนะ
ขอบคุณ
น้องนโม
ครับผมขอให้มีโชคกับเลขเชือก
ฮะ
ว่าให้ไปใส่นะก็ว่าออกตาไปดูถือก็เจ็ดงวดนะ
อยากให้ถึงเจ็ดงวด
โอ้ไม่ใช่เจ็ดงวดมาเลย
เออแต่ว่าต้องเฮ็ดบุญให้เพิ่นนำเนาะสาธุสาธุได้แค่
อย่าลืมนับนับก็ได้เท่ากัน
นับกันเลยสำคัญ
นับได้หนึ่งสามเก้า
นับได้หนึ่งสามเก้า
ก็ได้ร้อย
โอ้คือตัดหลายตัวแต่อาจารย์เอาสั่นเลยบ่
เอาอยู่
เอาให้อยู่เลยงวดนี้
โอ้นะครับท่านผู้ชม
อาจารย์บอกว่าสิเอาให้อยู่งวดนี้
อยู่เลยครับอยู่เลยงวด
จะได้ก็อยู่
สามตัวบ่ครับ
สามตัวเลยอยู่เลย
สอง
ตัดเล่นด้วยเด้อครับท่านผู้ชมไปตัดจับวินเอาเนาะแอดกระดาษไม่พอนะ
จะเป็น
นะครับ
ตัวแรกเก้าตัวที่สอง สาม
เก้าหนึ่งสามแปดเด้อพี่น้องเก้าหนึ่งสาม
เอาไฟไปแช็กไป
เป็นเลขสี่ตัว
ไปแช็กบ่บ่ที่
เลขสี่ตัว
ครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งสามแปด
สามแปด เป็นเลขสี่ตัว
นะครับ แอดเขียนบ่บ่บ่ได้บ่หมดนะครับท่านผู้ชม
วางไว้ตั้งนี่นะหัวหน้า
อ่ะ
เอาวางเอาซุ่ม
เอาเอาวางวางเอา
ที่ อ่า ที่สมุด เอาวางนะครับวาง
เลขงามครับ
เออ
เลขงามครับพี่น้อง
เราโฟกัสเอาเองนะครับ เอา
ลงมา
ขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณทุกท่านที่กด
สาธุ
สาธุสาธุ
เอ้ยซื้ออย่างเนาะผมก็
ครับ
ฮะ
ไม่บอกซื้อ
บอกซื้อ
อ่าเอา
บอกแต่อายุก็พอ
อายุสี่สิบเอ็ดปี
อายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้หญิง
อาจารย์บอกบอกแต่อายุก็พอครับ
ใส่แปดมาใส่อายุสี่สิบเอ็ดแล้ว
เออ
เอาแปดสี่หนึ่งบ่
แปดใส่อายุ
เดียวเนาะ
เอาแปดมาใส่แปดสี่สิบเอ็ด
แปด
แปดสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งไปเลย
เขียนใหม่ดีกว่าบ่บ่ที่ตัวนี้ตัดเอาตัวนั้นเขียนถือว่า สามหนึ่งแล้วกับ
สามหนึ่งเก้า
แป ดสี่หนึ่งเอา
เออตัวนั้น
เอาซ้ำนั่นเพิ่นว่า
เออ
ให้เขียนซ้ำนั่นสามหนึ่งแล้วก็แปดสี่หนึ่ง
เอาตัวใดก่อนอาจารย์
เอาสี่ซะผมมาแปดตัวเดียวเอาศูนย์ใส่ซะ
เออ
แปดตัวเดียวให้เอาศูนย์ใส่ ตัวนั้นให้ตัวนั้นกับตัวนี้ตัดแล้วก็สร้างไป
แปดตัวเดียวศูนย์ใส่ครับศูนย์แปดไปเลย
อ่า
เอาคือได้ศูนย์แปดครับ
เก้า
แปดตัวเดียวเลย
แปดตัวเดียวไม่มีเพื่อนกลายเป็นศูนย์ไง
อ๋อ
เลขล่าง
สรุปแล้วอาจารย์สิให้ผม
ครับ
เอาสามตัวคือเก้าหนึ่งสาม
เก้าสาม
แล้วแปดตรงหนึ่งนี่คือใส่แปดศูนย์ไปเลย
ศูนย์ไปเลย
ให้แค่นั้นบ่ต้องให้เล่นหลาย
เดียวเลย
อืม
เพิ่นว่าบ่อยากให้เล่นหลายเพิ่นว่า
อืม
อาจารย์เพิ่นสิ
เอาตัวนี้ตัวนี้ถือขึ้นก่อนอะนะเอากระเทือนได้มาเขียนแล้วถือขึ้นก่อน เออนี่เอาตัวนี้ก่อนนะ
เดียว ผมได้เก้าตัวเดียวก็ออกศูนย์เก้าเลยเนาะ
อืม ตัวนี้คือชุด ชุดชุดเต็มทุกอย่าง แต่ว่าอาจารย์บอกว่าอยากให้ตัดให้มันหน่อยๆเออบ่อยากให้บ่อยากให้ซื้อหลาย
ที่ได้แปดตัว คือเปิดมาแล้วมันว่างเปล่า
ก็คือ
ให้เขียนแค่ว่าเก้าหนึ่งสามแล้วก็แปดศูนย์แค่นั้น
เก้าหนึ่งสาม
อาจารย์หันมาทางผีน้ำเด้อเออ
อ่า
เก้าหนึ่ง
ชุดเต็ม
แล้วก็แปดศูนย์ให้แค่นั้น
ไว้ตารางเลย
ตัวนี้เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องชุดเต็ม
เออตัวนี้ให้เป็นชุดเต็มเออให้แค่นั้น
ในใน
บ่อยากให้ซื้อหลาย
เลขสี่ตัวนี่
เอาเรียงกันสองใบ
ท่านผู้ชม
เออ
เอ่ออาจจะเอาไปอาจจะสิบ่
จังสี่ครับ
นี่เลยดีกว่าเพราะว่าต้อง
ครับ ครับเอาแบบนี้ละ
หลาย
ทีแล้วครับ
ตัวนี้ถือแล้ว
อาจารย์บอกว่าสุแปดมาตัวเดียวคือให้เอาเป็น
ศูนย์ใส่
ศูนย์เลย
เออ
แปดศูนย์มาตรงกับเลข
ตัดเอา
ผู้ยอด
นี่แหละมันได้แปดตัวเดียวก็ไม่เต้าศูนย์ใส่
นี่อ่าถือตำถือตำแต่
แปด หรือว่าแปดหนึ่งก็ได้เนอะอาจารย์
ถือตำกว่าหนาเนี่ยครับถือตำกว่าหนาเนี่ย
แปด ศูนย์แปดหนึ่งเพราะว่าแปดตัวเดียว
แปด
วนเอาดีกว่า
เอาถือตำกว่าหนาหน่อยนึงครับอาจารย์
แต่ว่าเลข
เออ
สี่ตัวนี่ให้ท่านผู้ชมได้ไปจับวินเอานำในเด้อนะครับ
นะ นี่ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปด
ก่อนผม
หนึ่งสามหนึ่งแปด
ได้หน่อยสองคน
สามแปด
ฮะ
สองสองมือติดกันเลย
ฝันว่าได้เมียเด็กน้อย
อาจารย์หันมาทางนี้นะครับ
ครับมือขึ้นนี่
ครับ
ไปเล่นอีหยังดอกก็เจ้าให้ถุงดำบางไงเปิดมีแต่เงินเก่าๆเต็มเลยตายจะไปไว้ใส่ผมอะ
อืม
ก่อนที่จะมาเอาตัวเลข
แต่ว่าผมว่างวดนี้เขาเต็มๆเลยเลย
งวดนี้เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
ตัวเลยล่ะ
เข้าสามตัว
สามตัวด้วย
อืม
ก่อนที่จะมาทำพิธีขอเลขฝันว่าได้เมียเด็กน้อยสองคน
โอ้
สองสองมือ
สาม
สอง
ฝันได้เด็กเมียเด็กน้อย
สองมือครับ
สองมือ
ดีแต่ดีแต่เจ้าฝันถ้าถ้าเมียเจ้าฝันนี่จะมีเรื่อง
ก่อนข้อยางมาพ่อแม่ก็เจ้าของพ่อดานะ
อืม
ตายผู้เฒ่าผู้น้อยกว่าได้วะ
อ่า
ครับ
เออ
ยังจมอยู่ว่าเฒ่าปานนี้เอาเล็กน้อยจังไง
เออ
ม
อ่ะเนาะก็คืออาจารย์ใดตัวนี้เนาะ
สองตัว
ก็คือเก้าหนึ่งสามอ่าตามจริงมันมีเลขแปดมาตัวหนึ่งอาจารย์บอกว่าให้เอาแปดใส่ ก็เลยบอกว่าเลขแปดเออให้เอาศูนย์ใส่ ก็เลยเป็นแปดศูนย์
พอเปิดมามันไม่มีเลขก็ต้องเป็นศูนย์
ครับ ครับ
ล่างเลขล่าง
อย่าลืมระวังเก้าด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่อันตรายมากเลขเก้ากับเลขหกนี่
เออ
ระวัง
เนาะ
ระวังหน่อยหนึ่ง
ระวังด้วยเด้อนะครับ
ระวังบอกเก่า
คุณทุกกำลังใจ
เพราะว่างวดนี้ผมมั่นใจครับ
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าผมฝันดี
โอ้
อาจารย์บอกว่ามั่นใจงวดนี้
ฝันดีแห้ง
เนาะไปทุก
มั่นใจบอกว่าฝันดี
เสียงก็อยู่หัว
นะครับท่านผู้ชมก็เรียนว่ามืออื่นวันพุธนะครับอย่าลืมอื่นนะครับท่านผู้ชมมืออื่นเนาะก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมไปแล้วครับอื่นนะครับท่านผู้ชมมืออื่นเนาะก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมไปแล้วครับ สวัสดีอาจารย์ล้ำครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีผู้เดียวเนี่ยแหละฮะอืม
ฟังฟังครับ เออ
เนี่ยแหละฮะอืม
เออเอา
อืม